กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม เว่นฤนาถในช่อง All Step Studio นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมกันในกิจกรรมไทย Road to Thai Legend เส้นทางสู่ตำนานไทยนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็ได้เติมเข้าไปเป็นจำนวนเงิน 300 บาทนะครับผม เราก็จะมาทำการสุ่ม กล่องพวกนี้กันนะครับ สำหรับกิจกรรมผมคิดว่ากิจกรรมวันนี้มันก็ สำหรับผมผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ กิจกรรมพวกนี้ ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับผม ไปเลยเราก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวทำการแลก MC ก่อนนะครับ เดี๋ยวยืนยันการแลกไปนะครับ เราก็จะได้เหรียญมาอยู่ 31 เหรียญนะครับ พร้อมกับ ของครับ นี่ก็จะได้ตั๋วลด 20% นะครับ การลุ้นตำนานโอ้การลุ้นตำนานด้วยนะครับ แล้วก็เงินอีก 100M แล้วก็ การ์ด top multi-class 85 บวก น่าจะบวก 3 ถึงบวก 5 นะครับ แล้วก็เงินอีก 200M ถือว่าคุ้มนะครับกิจกรรมนี้ผมคิดว่าคุ้มครับ ไปเราก็จะทำการสุ่มกล่องกันเลย ของก็ได้ทำการส่งเข้าไปใน ID เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ของ สำหรับผมคิดว่ามันก็ยัง ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยกิจกรรมเขาก็โอเคนะครับ กิจกรรมนี้ ก็ไปลองเล่นกันนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ